อ่าขอสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาพูดถึงนะครับอุปกรณ์จากโครงการนะฮะ Tensorring Personal Vibration อีกแล้วนะฮะก็อันนี้จะเป็นกำไลสองวงครึ่งกำไลสองวงคนนี้มาจากลูกค้าคนคนเดียวกันนะครับ แต่เขาเอ่อเขาอะไรเขาสั่งอ่าเขาสั่งสร้างให้พ่อและคุณแม่นะครับคุณพ่อก็จะเป็นอย่างนี้แค่สองคลื่นคุณแม่เนี่ยกินเอ่อเล่นไปเลยครับห้าคลื่น <laughs> เพราะของของคุณแม่เนี่ยดูแล้วมัน <coughs> ดูแล้วคือเป็นสาย healing เลยอะไม่ใช่สาย healing สายด้านอารมณ์ healing นิดหน่อยนะของคุณแม่นะครับของคุณแม่นะอ่าจะเป็นจะเป็นสาย healing นิดหน่อยแต่เป็นด้านอารมณ์นะครับส่วนของคุณพ่อนี่คืออารมณ์จ๋าๆเลย <laughs> อารมณ์จ๋าๆนี่คือแบบอันเนี้ยไอตัวไอตัวกำไลใหญ่เนี่ยเส้นกำไลเนี่ยอันนี้เป็นร้อย cubit นะเน้นไปที่อารมณ์เลยพอคุณพ่อแล้วเวลาใส่ไปอ่ะมันจะไม่ได้ไปช่วยในเรื่องเอ่อไม่ได้ค่อยไปไม่ได้ค่อยไปฟื้นฟูในเรื่องทางกายภาพสักเท่าไหร่เพราะมันจะเน้นไปทางอารมณ์มากกว่าคือใส่ไปแล้วให้อารมณ์ดีอ่ะนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะส่วนของคุณแม่นะครับของคุณแม่เนี่ยมีจะมีการฟื้นฟูปนเข้ามาด้วยนะแต่ก็จะเป็นสายด้านอารมณ์เหมือนกันด้านอารมณ์ด้านสมาธิการควบคุมอารมณ์และจิตใจนะครับคุณแม่นะจะคล้ายๆกันนะครับสองสองคนนี้นะไม่ก็จะไม่ใช่เป็นแบบอ่าอันนี้จ๋าๆเลยนะครับฟื้นฟูแบบจ๋าๆนะครับส่วนมากจะปรับอารมณ์ซะมากกว่านะครับอืมก็สำหรับคุณอ่าคุณผู้ใช้งานท่านเนี้ยมาซื้อของของผมหลายครั้งแล้วนะ <laughs> หลายครั้งแล้วนะครับก็คือคนคนคนเดียวกันกับที่สาวมงกุฎไปอ่ะนั่นแหละครับอืมแต่วันนี้เดี๋ยวจะส่งให้แค่กำไลไปก่อนครับเขาจริงๆเขาสั่งงานอย่างอื่นด้วยนะไอ้ไอ้แหวนใต้ฟูกที่นอนเนี่ยก็สั่งมาด้วยนะแต่ยังไม่ทำนะลวดยังเหมือนลวดจะไม่พอด้วยมั้งเนี่ยกี่ cubit หกหก cubit นะครับแหวนใต้ฟูกเนี่ยหก cubit ยาวมากแล้วส่วนมากเนี่ยจักรวาลมักจะส่งอะไรแปลกๆให้ผมทำอยู่เรื่อยนะครับกับท่านผู้ใช้งานคนนี้นะส่งส่งอะไรยากๆมาให้ทำอยู่เรื่อยอ่ะแต่ผมก็ทำนะฮะทำถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเคก็ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับอ๋อเกือบลืมนะครับถ้าใครสนใจนะครับโครงการอ่า Tensorring Personal Vibration cubit นะครับนี่นะฮะคือการหาเครื่องประจำตัวนะครับก็ติดต่อมาที่บ้านเขียวได้นะครับ add add มาได้นะครับพอ add มานะฮะผมจะทำการนัดวันเวลาในการพูดคุยนะครับแต่ละเคสมีเวลาพูดคุยอยู่ที่ห้าสิบห้านาทีนะฮะ แล้วก็ ตอนเวลาพูดคุยนะครับ ก็คืออยากให้ผู้ใช้งานทุกคนน่ะนะครับ จดมาเลยครับ อยากให้ Tensorring ช่วยในเรื่องอะไร นะครับ จดมาเลยนะครับ บางทีผมก็เกือบได้ การเกษตรแล้วนะ แต่การเกษตรอ่ะมันอาจจะมีแบบ ข้อแม้นิดหน่อย นะฮะ มันมีอ่ะมันมันมีข้อแม้มันไม่ใช่แบบ อยู่ดีๆจะไปทำปึ้งไม่ได้เลยเพราะว่าบางทีแบบ ถ้าเป็นพวกการเกษตร ถ้าเป็นแบบอาเทนามันไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบ harmonizer harmonizer แบบการเกษตรเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ต้องคุยกันเพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่เข้ากับ ไม่ใช่มันไม่เข้าดิ มันไปขยายนั่นอ่ะ ไอ้พวกยาฆ่าแมลงอ่ะ นั่นแหละ มันไปทำให้ยาฆ่าแมลงเนี่ยฟุ้งมากกว่าเก่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นอันตรายเนาะ อืมบางทีมันต้องมันก็ต้องใช้ระวังไอ้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องตัวเนี้ยนะครับไอ้การเกษตรนี่นะ อ่ะครับก็ครับถ้าผู้ใดสนใจก็นะครับแอดมาได้นะครับผม